สวัสดีเจ้ามาวันนี้เขาเป็นอย่างกินเอ้ยดู โอ้ครัวเนาะ โอ้ผัดเบาๆไอ้ นี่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  วันนี้เขาแปลงน้ำยาอย่าง
น้ำยาปลา
เอ่อน้ำยากะทิเจ้า
อ่า
เนาะ ใส่ลูกชิ้นปลาหอมๆใส่ก้อนเลือดหม้อลำลำหม้อ ใหญ่เหมือนเดิมเลย
ทุกวันใน เครื่องในได้ที่ละ
นี่ ได้อย่างที่ได้ที่แล้วเนาะ
ได้ที่แล้ว
ไอเอาใส่นี่เลยเจ้าได้ที่แล้วไอเอาใส่นี่เลย
มา
อ่าใส่แล้วเดี๋ยวเอาน้ำในขั้นก็ตักเนื้อฮ้อนนะ เอ้ยลืมเอากะทิเข้าสาดในขั้นกำ
อ่า
มาตันละอ้วน
เอาเอาตอนนี้กูบอก
เออได้อยู่อ่ะจุดจุดจุดเล่ากะทิเข้าใส่
ให้อยู่อ่ะ
เออฮะผิดพลาดทางเทคนิค เออใส่หมดนั่นเลย
เอาหมดกล่องนี้เหรอ
อืม นะ แต่ที่ก็ใส่ไปแล้วนักละ ใส่ไปเลยแล้วเดี๋ยวเออมีให้เหมือนกล่อง ผัดหน่อย อ่าเพื่อความหอม บุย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 หอมตุ้ยเลย วันนี้บัดได้เนี่ยเนื้อแบบละเนียนละเอียดเนาะเนี่ยหมอกลำพอหายพอดีละเนาะเนื้อเข้มๆข้นๆ
ใช่
หมอกมันเดือดปุดๆนะเดี๋ยวเอาขึ้นละ
แล้วมันแตกมันปุ๊บปุ๊บแบบนี้
หอมหอม เหมาะขนาด อืม
อ่า
หอมลำหมออันนี้ครัวห้อง ปิดประตูไว้เพราะลมวันนี้ลมแรงเนาะวันนี้ข้างนอกอากาศ อากาศหนาวเนาะลมแรงมาก
บรรยากาศดีช่วงนี้เข้ามาสู่หน้าหนาวเต็มตัวละ
น่าทานสุดๆ
ระหว่างรอ
นี่ไม่ย้อนแสง
ล้างถ้วยรอ
เหมาะ สีดูน่ากินมาก เราคุณแฟน ล้างถ้วยแหมแล้วเจ้า ไหน น่ากินไหม
อืมล้างไปทำไป
เป็นไงบ้างนี่ทำกับข้าวเก่ง
โอ้ได้กินของลำทุกวันน่ะ
อืม มาค่ะ เดือดละ ปุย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  อืม ตุยคนละตักตักขึ้นได้ละอ้วน
ได้แล้วบอก
ได้ละได้ละหอมละ ฟุ้งฟุ้งยุยยุยนั่นมันอ่า เอาขึ้นเลยมันจะไหม้ก้น อ่าเทเข้าใส่เลยเจ้า อืม ดูโอ้ยสีโอ้ยเบาๆอ้ายเบาๆกระเด็นเจ้า นี่แหละเสร็จแล้ว
อ่า
ตัวเอาน้ำหั่นเดี๋ยวเอาน้ำหั่นเข้าใส่อ่า
เข้มข้นสุดๆเลย
ก่อยเนื้อฮ้อนนะ อืม อืม อืมน้ำเดือดปุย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  โอเค หอมทั่วเลย อืม เอาลูกจิ้นป่าเข้าใส่เลยไอ้เหย
อยู่ไหน
ฮั่นเหรอฮะหน้าตัวฮะ ลูกชิ้นปลาค่อยๆนะฮ้อนนะกระเด็นเนอะอ่ะอ่ะเทค่อยเทลงไปเลยอ้วนถ้วยเปื้อนไม่เป็นไร ค่อยๆเทอ่า ถ้าบางอันมันจะกระเด็นดิดใส่ตัวเนี้ย
อ่ะ
นี่โอ้ลูกชิ้นปลาหม้อใหญ่ ชิ้นปลาช่ำๆเลยเห็นก็ ว้าว Amazing น่าทานไหมคะ น่าทานไหมเอ่ย ว้าว อ่าเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้มันเยอะเกินนะเราก็เลยตักออกเพราะว่าน้องฟูเต็มหม้อเลยค่ะ เนาะฟูเกินไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะตักค่ะคุณพี่
อืม
น่าทานไหมคะ
อุ้ย
มีเลือดก้อนด้วย
คล้ายๆคล้ายๆอะไรไม่รู้เนี่ย
ไหน ไข่เค็มคู่พ่นเอ้ยไข่พ่นคู่เค็มเอ้ย ถูกแล้วฮะ
อืมขอเลยห้าหน่วยเน้นๆมันจะใช้เข้มข้นไม่ต้องข้างล่าง
อืม จริงๆถ้าคนกว่านี้ต้องมีอกไก่ด้วย
ใช่ไหม
ใช่อกไก่
โอ้แค่นี้ก็อร่อยละ
น่าหอมอร่อย
ฟังกูละ
โอ้โอ้โอ้ไปตักนะเปลือง
<laughs> โอ้ ของลำหนอ
อืม ของหม้อ นัว
เอ้ย
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปทานกันค่ะ ดูนะโอ้โห แซ่บๆเลยจ้าเจ้านี่เครื่องเคียงเบาๆ มีพริก มีถั่วเฮียเออตำแตงลูกไหนมาหมู อืม ความสวยงามนะคะมามาทานกันเจ้า มาเนอะ มาเจ้าขนมเส้นเจ้าอุ้ยดู ใหญ่ๆช่ำๆมาเลยเนอะกินข้าวด้วยกัน เจ้าใส่ ใส่ผักก่อนโอ้ มาถั่วอีแน่ อืม
มันก็ตำมาแต่ยังไม่ได้กินเลย
นี่ หม้อขนาดกินกันนะกันนะเจ้า อ๋อเหรอโอ้ เส้นอุยุอันเนี้ย อืม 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 อืมเหมาะเนาะ อืม อืม ลูกชิ้นปลาคำใหญ่ๆ ครบแห้งนะฮ้อน อืม อร่อย เหมาะเหมาะ เนาะ จับพอดี
ตักไปเยอะ
อืม ไข่มักเลือด เลือดก้อน อืม หอม <laughs> ลำขนาดเจ้าอืม อร่อย อืม เจ้าตังมากขนมเส้น มันเหมาะมันนัว อืม อืม
ลมดีขนาดนี้นะ
แซ่บๆอืม เหมาะ อ่ะ ยามเที่ยงแล้วกินข้าวด้วยกันนะเจ้า อืม อืม ใส่โหระพานิดหน่อย โหระพา เนาะ อร่อยจุงเบยเลย แซ่บๆทำเองกินเองนะจ๊ะ เนาะหม้อมาเล่นกินสามคน <laughs> อืม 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 กินมันต้องกินแบบสะใจอย่างนี้เจ้า อืม อืม งั้นขอตัวไปกินก่อนแล้วเจ้าบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นนะเจ้าสวัสดีเจ้า